เบิ่งหยังกันน้อ ห่มเบิ่งเห็ดบ่ คือเจ้ เพิ่นห่มเบิ่งเห็ดเจ้าบ่ ห่มเบิ่งเห็ด เพิ่นห่มเบิ่งหยังหั่นน่ะ
ห่มเบิ่งเห็ด
ห่มเบิ่งเห็ด เบิ่งหน้าแม่ค้านะ
แม่ค้าหน้าสวย
หน้าแหล่ๆ บ่นะ
หน้าสวยๆ ป๋า
หน้าสวยๆ
อุ้ย ที่รักอย่าวางซั่นติล่ะ
ห่มเบิ่งเห็ดเด้อนะ เอ้า พุ้นหน่อไม้ก็มี ของหายากพี่น้อง
มื้อนี้เขามี
ปีนี้มันบ่หลายคือแต่ก่อนเนาะ เห็ดปวก มันก็เลยแพง
แม่น
ซุปียังมาล้นตลาด ปีนี้มันบ่หายาก ฝนบ่ดีบ่ หรือจั่งใด
ฝนบ่ดี
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เห็ดปวกของหายาก ของปีหนึ่งกินละครั้งหนึ่ง เห็ดไข่เอาไปตำป่นตำแจ่วหอมเด้อพี่น้อง หอมเด้อเนี่ย ตำแจ่วก็หอม นั่น ผู้ใดก็ถาม ผู้ใดก็ถาม เราฟังห้วย ห้วยบางโกยแม่จ๋า
แม่นบ่ งามคือเจ้าของบ่
งามคือเจ้าของนั่นล่ะ งามคือเจ้าของ
ขอบคุณนะที่ไม่อ้อมค้อม <laughs> หมู่ทำนายหยองเขาก็ทำท่าเว้าเด้อ
แม่นละตัวก็ว่าก็ดีใจเนาะ
ค่ะ
เป็นตัวก็ดีใจดอก ตัวก็ดีใจ
100 ค่ะ
ของละ 100 มันหายากแม่จ๋า
เข้าหันก็ 100
ของหายากได้แม่ เนี่ยไข่กันนะ เอาไปตำป่นก็แซ่บหอม หอมห่วยๆ
ตัวนี้มันงามแล้วเนาะ
ครับ แม่น ดอกใหญ่ๆ
ใหม่ๆ สดๆ จาก
ดอกใหม่ๆ จากพุ้น มาบ้านเธอเลยพุ้น มาบ้านเธอเลย
มาบ้านเพอเวอร์
บ้านเพอเวอร์ มาบ้านเพอเวอร์
มาบ้านเพอเวอร์
ดอกใหม่ๆ พี่น้อง อ้าว เบิ่งเห็ดกับเห็ดปวกพี่น้อง ตลาดลานดอกจาน อันนี้เป็นด้านนอกเด้อ ด้านนอก ด้านในก็มีอยู่ ด้านในมีอยู่ครับ นี่เป็นด้านนอกครับผม หน่อไม้ก็มี
น้องสาวมาขายเนาะ จะได้กินน้ำเลย คนแรกก็กินเล็กไปกินน้องว่า
บ่กินดอกแน่ๆ เนาะ เออ หาเงินไปก่อน จะมาแลกกินแนวอื่น
บ่ได้ซื้อของ
จะมาแลกกินแนวอื่นเอา แลกกินแนวอื่นเอา
ไปอันใส่เลยนี่
ห้องขอยังวะ
ข่อยบ่จักไปแล้วห้องขอข่อยอยาก
ห้วยบางโกย นี่เป็นตลาดลานดอกจานพี่น้อง ฝั่งโขง อันนี้หอประชุมท่าด่านพรมแดนเขมราฐครับผม ฝั่งโขงอยู่พุ้นพี่น้อง ฝั่งโขง ง่อยฝั่งโขงเทอเลย ตลาดลานดอกจาน อ่ะ เบิ่งเอา ผมจะมาขายรางวัลที่ 1 คือเก่า สั่งได้ลูกค้า สั่งจองได้เลย มักตัวใดจองมา ผมจะลงชื่อไว้ให้ ต่างคนต่างตรวจ เดี๋ยวผมส่งให้เป็น QR code ตรวจเรียบร้อย ชัดเจน รับรองคุณภาพ แผงนี้มีรางวัลทุกงวดครับผม สวัสดีครับ